เน่ไอคนกวาดถนนฉันมีขวดมาให้เอาหรือเปล่า
เอาครับเอาครับ
อะ
ขับรถแพง แต่กิริยา ต่ำ
ไอไส้เดือนดิน
พ่อ
ไอพวกไส้เดือนดินหากินอยู่แต่ในรูปวกชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีปัญญาขึ้นมาบนดิน
เหรอ
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
Lovely Family TV
โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้นะเหมือนฝนจะตกเลย
พ่อ
อ้าวออมมีอะไรลูก
ป้านวลเขาซื้อปลาหมึกมาฝากจ้ะพ่อ
โอ้ของโปรดพ่อเลยนะเนี่ย
พ่อ
อะไรลูก
จะเข้าบ้านหรือยังเนี่ยแดดออกแล้วนะพ่อ
อีกแป๊บหนึ่งลูกเหงื่อพ่อยังไม่ออกเลยลูก
พ่อนี่ก็แปลกเนาะมีเงินมีบ้านอยู่สุขสบายแต่ชอบออกมากวาดถนนข้างทาง
ก็คนแก่เนาะหนูอยากให้พ่อนอนติดเตียงเหรอลูก
เปล่าจ้ะพ่อมาหนูช่วย
เอาสิเอาปลาหมึกไปแขวนก่อน
เดี๋ยวทำไมกินของไม่รู้จักเก็บแบบนี้ รถเราเช่าเข้ามานะแล้ววันนี้ต้องรับครอบครัวหนูบีมไปทานข้าวด้วย
ขอโทษครับ
แล้วหนูมั่นใจนะว่าสามารถกล่อมครอบครัวแฟนหนูให้ช่วยซื้อหุ้นบริษัทเราได้
น่าจะได้แหละครับคุณแม่ เพราะผมกับน้องบีมเรารักกันมากครับ
ให้มันจริงเหอะ เอ๊ะเดี๋ยวนั่นคนกวาดถนนนี่จอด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  แม่จะเอาขวดให้มัน
ได้ครับคุณแม่
พ่อเข้าบ้านได้แล้วหนูร้อนแล้ว
อ๋อได้สิลูก เข้าบ้านกัน
เน่ไอคนกวาดถนนฉันมีขวดมาให้เอาหรือเปล่า
เอาครับเอาครับเดี๋ยวใส่ในลังนี้เลยก็ได้นะครับ
อะ
พ่อ ทำไมนิสัยซามแบบนี้คะ ขับรถแพง แต่กิริยา ต่ำ
เดี๋ยวมันว่าแม่
ออมอย่ามีเรื่องกันเลยลูก
ไม่ทันแล้วมั้งไอ้ไส้เดือนดิน
พ่อ
พวกแกไม่มีส่วนไหนในชีวิตเลยที่เทียบฉันได้
ปล่อยนะ
ส่วนเธอ บังอาจมาว่าฉัน
เฮ้ยอย่านะครับ คนเหมือนกัน ไม่ได้รู้จักกัน ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ครับ
อย่า คนอย่างพวกแกไม่มีใครเขาอยากรู้จักหรอก
แล้วอีกอย่างนะคนรวยในจักรวาลนี้เขาทำอะไรก็ถูกไปหมดแหละ ดำ กลับให้เป็นขาว ผิดกลับให้เป็นถูกคนรวย จับคู่กับอะไร มันก็ดูรวย รถหรูคันนี้ ฉันเช่ามา แต่พอมันมาจับคู่กับคนรวยอย่างพวกฉันมันก็เลยดูแพง
ฉันว่าไม่ใช่หรอก พวกคุณมันป่วย เป็นแค่กลุ่มคนที่อยู่ในกะลา ถ้าออกนอกกะลาเมื่อไหร่ ยังมีกฎอีกหลายอย่างที่พวกคุณไม่อาจชนะได้
กฎบ้าบออะไรของเธอจะชนะคนรวยได้
กฎแห่งกรรมไง มันยุติธรรมเสมอ
แม่ครับ ปล่อยพวกมันไปกินปลาหมึกแห้ง ใช้ชีวิตกับการเก็บขวดไปเลยครับส่วนพวกเรา ไปใช้ชีวิตหรู โบยบินอยู่บนนภากันเถอะครับ
ได้จ้ะลูก หืมไอ้คนจน หืมไอ้พวกไส้เดือนดินหากินอยู่แต่ในรูปวก ชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีปัญญาขึ้นมาบนดิน
เหรอ
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
คุณแม่
มาสิ
เดี๋ยวไปก่อนลูกฝนตกแล้วอย่าไปยุ่งกับพวกมัน
ครับคุณแม่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
มาสิ
ออมใจเย็นลูก ฝนตกแล้วลูก
รีบมานะ วันนี้แฟนหนูเขาจะพาไปทานข้าว เลี้ยงสิ เขารวย เห็นว่าจะขับรถหรูมารับด้วยนะ เฮ้ย แค่นี้นะ เขามาแล้ว
เนี่ยเหรอเดียว
ใช่ครับคุณแม่
โอ้ยบ้านใหญ่โตจัง
พี่เดียว
ที่รัก
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้ะลูกแหมไม่ได้เจอกันนะมามาให้แม่กอดหน่อย สบายดีไหมลูก
สบายดีค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเชิญข้างในกันก่อนดีกว่าค่ะ
จ้าลูก
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คุณพ่อของบีมกำลังจะมา
ไม่เป็นไรลูกแล้วหนูเกริ่นกับคุณพ่อหรือยัง
อ๋อ เกิดแล้วค่ะคุณแม่
เหรอแล้วคุณพ่อหนูว่ายังไงบ้างล่ะลูก
คุณพ่อไม่ว่าอะไรค่ะ ตอนนี้บีมก็โตแล้ว สามารถมีแฟนได้แล้วค่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นลูก แม่หมายถึง เรื่องที่จะให้คุณพ่อหนูช่วยซื้อหุ้นบริษัทแม่น่ะ
ใช่ ถ้าคุณพ่อบีมไม่ช่วย บริษัทพวกเราต้องเจ๊งแน่ๆ เผลอๆ อาจจะต้องขายเป็นหุ้นขยะ และพี่กับคุณแม่ ก็คงต้องไปอยู่วัด
เรื่องสำคัญขนาดนี้บีมยังไม่ได้คุยหรอกค่ะ บีมกะว่าเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน แล้วบีมค่อยพูดนะคะ
ไม่เป็นไรลูก แล้วนี่คุณพ่อหนูใกล้มาหรือยังล่ะ
ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะมาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อจ้ะ หนูบีม
คะคุณแม่
หนูมีพี่น้องกันกี่คนล่ะลูก
สองคนค่ะ หนูเป็นน้องคนเล็ก
แบบนี้ มรดกหมื่นล้านก็ต้องหารกันแค่สองคนนะสิ
ใช่ค่ะพี่เดียว
แล้วไม่รู้ว่าคุณพ่อหนูเขาจะรับพวกเราได้หรือเปล่าลูก
บีมว่าได้ค่ะคุณแม่ เพราะว่าคุณพ่อหนูท่านเป็นคนสมถะ
หูย
แต่พี่ว่าไม่ได้
พี่ออม คุณพ่อกวาดเสร็จแล้วเหรอคะ เหงื่อเต็มเลยค่ะ
ใช่ลูก พ่อกวาดเสร็จแล้ว
เออพี่ออม เมื่อกี้พี่ออมบอกว่ารับไม่ได้ พี่ออมรู้จักครอบครัวแฟนหนูแล้วเหรอ ถึงคิดว่าคุณพ่อรับไม่ได้
รู้จักสิ รู้จักดีเลยแหละ
เน่ไอคนกวาดถนน ฉันมีขวดมาให้ เอาหรือเปล่า
เอาครับ เอาครับ เดี๋ยวใส่ในลังนี้เลยก็ได้นะครับ
อ่ะ
พ่อ ขับรถแพง แต่กิริยา ต่ำ
เดี๋ยวมันว่าแม่ ไอ้ไส้เดือนดิน
พ่อ
พวกแกไม่มีส่วนไหนในชีวิตเลยที่เทียบฉันได้ ส่วนเธอ มังอาจมาว่าฉัน
เฮ้ยอย่านะครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
ขอโทษครับ
พวกเราไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
พี่เดียว คุณแม่ ทำกับคุณพ่อบีมขนาดนี้เลยเหรอ
เออ แม่ขอโทษ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าคนรวยจะไปกวาดถนน
ที่คุณพ่อบีมท่านไปกวาดถนน เพราะท่านต้องการออกกำลังกายทำตัวให้มีประโยชน์ต่อสังคม
แล้วที่เก็บขวดล่ะ ท่านไม่มีจะกินเหรอ
ที่คุณพ่อของบีมต้องไปเก็บขวด ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีจะกิน แต่เป็นเพราะว่า ท่านเก็บไปให้คนจรจัดที่เข้ามาในหมู่บ้านไม่ได้
ฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิไม่เคยเห็นมันผิดวิสัยคนรวยนะ
สังคมแห่งการแบ่งปันเขาไม่แบ่งแยกคนรวยคนจนกันหรอกนะ จะมีก็แต่มีมากหรือมีน้อย มีเหลือก็เผื่อแผ่ให้กับคนที่มีน้อย และเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกคุณออกจากกาลา จงลืมตาดู แล้วจะเห็นว่าโลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นยังไง
ค่ะทราบแล้วค่ะ
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ทั้งคู่เลย
บีม
หนูบีม
บีม
ค่ะพี่ออม
รถหรูที่เธอเห็น เขาเช่ามาด้วยนะ
ฉันนับหนึ่งถึงสาม ถ้าไม่รีบออกไปจากบ้านฉัน ก็จะไม่มีโอกาสได้ออกไปอีกเลย
หนูบีม
บีม
หนึ่ง
ให้โอกาสพวกเรานะ
สอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย